ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับจะมาอัปเดตสินค้านะครับผมที่เหลือจากเมื่อวานนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปของผมและก็คลิปของท่านอาจารย์ ลีทองจีนะครับผมว่ามีตัวไหนเหลือบ้างครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับผมครับผมก่อนอื่นนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ครับติดถนนใหญ่เลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับผมเส้นสีขอรภูมิรัตนบุรีนะครับผม ครับทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้านะครับสี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนเหลือบ้างนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอกันนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกกันก่อนนะครับผมเป็น Power Amp นะครับตัวนี้ครับผม อ่าไส้ในภาคขยายนะครับตัวเดิมๆนะครับตัวนี้เดิมนะครับ อ่าแต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนหม้อแปลงมานะครับผม capacitor นะครับทั้งหมดสิบสองลูกเลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับได้ข้างละสองดอกนะครับผม ตัวนี้นะครับนี่ครับใช้งานปกติทั้งสองข้างนะครับผมตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับแบ่งปันนะครับท่านไหนหา Power Amp นะครับราคาถูก ไว้ไปขับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ได้ได้เลยนะครับข้างละสองดอกนะครับผมหรือว่าจะไปขับกลางนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็ยังขับได้นะครับผมอ่ะตัวนี้เปิดราคานะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ เอส เอ อี นะครับเป็นรุ่น ที เอ็กซ์ ห้าพันสองร้อย นะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้เดิมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ ขึ้น กำลังวัตต์ให้ดูนะครับว่าตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับใช้งานปกติครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วนะครับผมคงโหลได้ข้างละสี่ดอกนะครับผมตัวนี้เจ้าของเดิมใช้ขับสิบแปดนิ้วข้างละสี่ดอกอยู่นะครับผมเป็นดอกโครงหล่อนะครับผม ท่านไหนหาผู้แรงๆกำลังวัตต์สูงๆนะครับผมตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมราคานะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดู นะครับเป็น คอร์สนะครับเป็นคอร์สสามทางนะครับของ นะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับ เอส ทรี นะครับ เอส ทรี นี่ครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมตัวนี้ครับผมเดี๋ยวจะให้ชมด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นของนอกแท้ๆนะครับของนอกแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของนอกแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ ครับมองเห็นกันไปเนาะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะครับผมว่า เป็นลักษณะยังไงนะครับผมนี่ครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับนี่ นี่ครับ ครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับผมอ่าตัวนี้เป็นไฟนะครับไฟหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นไฟหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับมีหม้อแปลงให้พร้อมนะครับเป็นหม้อแปลงแปลงจากไฟสองร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับตัวนี้สามารถไปเสียบใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับอ่ะมีมาให้พร้อมนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์นอกแท้ๆนะครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพสวยนะครับเสียงดีนะครับผม ครับ นี่ครับสนไหนหาของดีนะครับราคาถูกนะครับแรงๆนะครับตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ขอเปิดราคานะครับผม สี่พัน ห้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับผมนี่ ครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ครับ ตัวล่างนะครับผมตัวล่างนะครับเป็น Power Amp นะครับ Wharfedale นะครับ Wharfedale นะครับเป็นแบรนด์นอกนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์อังกฤษแท้ๆนะครับแบรนด์อังกฤษแท้ๆนะครับผมกำลังวัตต์เดี๋ยวตัวนี้ผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับผม ของใหม่ สองหมื่นหกพัน นะครับผมตัวนี้ ราคาปัจจุบันนะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับผมตัวนี้ขอเปิดราคานะครับแบ่งปันนะครับท่านไหนต้องการ Power Amp นะครับเสียงวัตต์สูงนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นนะครับผม ซี พี ดี นะครับ สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้ขับสิบแปดนิ้วโครงหล่อได้นะครับผมข้างละสองดอกนะครับ ครับผมให้รายละเอียดเสียงนะครับ ที่สุดยอดนะครับตัวนี้นะครับผมได้มาจาก เป็นห้อง เป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับตัวนี้ให้รายละเอียดเสียงนะครับทุกย่านความถี่เลยนะครับกับท่านไหนหา power amp นะครับที่ กับความถี่นะครับที่มีความถี่ตอบสนองนะครับทุกย่านความถี่นะครับแล้วก็ กำลังวัตต์ก็ ใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแรงพอสมควรนะครับผม ครับผมสิบแปดนิ้วข้างละสองนะครับวงรอได้นะครับผมเปิดราคานะครับผม หนึ่งหมื่น ห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลย พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมครับผมไปเช็คราคาดูได้นะครับผมครับราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น Power Amp นะครับ C Audio นะครับผมเป็นรุ่น อาร์ เอ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงหวานมากนะครับเสียงหวาน นี่ครับ ท่านไหนหา power ไว้ขับการขับมอนิเตอร์นะครับตัวนี้นี่บอกเลยว่าเสียงหวานมากนะครับผม ทดสอบแล้วผมยังติดใจเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เปิดราคานะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยสามารถขับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับได้ข้างละสองดอกนะครับจะไม่ว่าจะเป็นสิบแปดก็ได้อยู่นะครับข้างละดอกเด้อสำหรับตัวนี้นี่ครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็น MOSFET นะครับเป็น MOSFET เลยนะครับตัวนี้อ่ะ ท่านใดหาอยู่เด้อตัวนี้ครับเสียงดีแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับตัวนี้เป็น Power Amp ประกอบเด้อ ครับผมเป็น Power Amp ประกอบนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมกันนะครับผมตัวนี้ กำลังขับน่าจะอยู่ประมาณนะครับหกร้อยวัตต์นะครับผมข้างละสามร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับเป็นหม้อแปลงนะครับ ครับตัวนี้นะครับปุ่มเป็นนะครับเป็น volume หกขาด้วยครับ volume หกขาก็คือเราหมุน อ่าหนึ่งตัวนะครับสามารถ อ่าเปิดได้ดังพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับผมเป็น power stereo นะครับผม มารถขับนะครับสิบห้า สิบสองนะครับได้ ข้างละสองดอกนะครับผมไว้ขับกลางขับมอนิเตอร์นะครับผมใช้งานปกติเสียงครับไม่มีเสียงจีฮัมนะครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันจริงๆนะครับผม หนึ่งพัน เก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับ Power Amp นะครับผมต่อไปนะครับเป็นอีกตัวนะครับเป็น Power Amp ประกอบเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ก็กำลังวัตต์น่าจะพอๆกันนะครับแต่ตัวนี้โอ้หม้อแปลงใหญ่ ครับหม้อแปลงใหญ่บิ๊กเลยครับเอาแค่หม้อแปลงก็คุ้มแล้วครับตัวนี้คาปาสี่ลูกนะครับ นี่ครับผมสามารถขับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับได้ข้างละสองดอกนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ทำเป็น power นะครับทำเป็น power นะครับก็คือ volume ตัวนี้นะครับกับตัวเมื่อกี้นะครับเหมือนกันก็คือเป็น volume หกขานะครับผมก็คือเวลาเราเปิด volume ขึ้นหนึ่งตัวนะครับก็สามารถดังได้พร้อมกันทั้งสองข้างนะครับนี่ครับ หรือท่านไหนจะเอาไปแยกเป็น volume สองตัวก็ได้นะครับผมตัวนี้เป็นสเตอริโอนะครับผมไม่ใช่ mono นะครับสเตอริโอนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับราคาเดียวกันครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับท่านไหนนะครับเป็นช่างนะครับเอาไปลงหม้อใหม่ตัวนี้แจ่มเลยนะครับหม้อแปลงใหญ่มากครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ต่อไปครับผมต่อไปนะครับเป็น ดอกสิบแปดนิ้วนะครับอบอ้อมนะครับอบอ้อมเป็นรุ่นนะครับ อ่า ไอ ซี บี แอล นะครับ ไอ ซี บี แอล นะครับเป็นของอ่าเป็นรุ่นทัมนะครับอบอ้อมทัม ไอ ซี บี แอล นะครับตัวนี้ไว้ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เดี๋ยวผมให้ชมนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นะครับผมด้านในนะครับผมไว้ใหญ่นะครับตัวนี้ไว้ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมขับมันๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเปิดราคาพร้อมจะส่งนะครับผม สองพัน ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนหาดอกลำโพงแรงๆนะครับเอาไปอัดมันๆครับตัวนี้หน้าแข็งโป๊กครับ ครับใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมราคานะครับผมดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วอ่าแท้งนะครับผม ที เอ เอ็น เค นะครับผมยี่ห้อรถถังนะครับนี่ครับ ครับยี่ห้อรถถังนะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับอ่าวัตต์ต่อเนื่องนะครับแปดร้อย วัตต์นะครับวัตต์พีคอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับไว้สี่นิ้วนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับสภาพเดิมๆมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับตัวนี้เป็นไว้สี่นิ้วนะครับผมไว้สี่นิ้วนี่ครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ เดิมๆนะครับยังไม่ผ่านมือหมอนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับสำหรับสำหรับดอกรุ่นนี้นะครับผมให้เสียงที่นุ่มลึกนะครับ เหมาะสำหรับตู้เปิดตู้ bandpass นี่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เทอร์โบ บี วี นี่ครับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ลดราคาอีกแล้วกันครับผมดอกละ สองพัน บาทนะครับผมพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับท่านใดหาดอกสิบแปดนิ้วไว้ใช้งานนะครับผมนี่ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมอ่ะมีสายทองแดงนะครับอ่ะไม่ใช่สายทองแดงมีสายลำโพงนะครับผมเป็นเป็นสายลำโพงแท้นะครับผมตัวนี้เป็นทองเป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับตัวบนนะครับตัวบนทั้งหมดนี้เป็นยี่ห้อ เบนเดนนะครับเป็นยี่ห้อเบนเดนครับตัวนี้สิบเมตรนะครับสิบเมตรมีสองม้วนนะครับ ครับผมสิบเมตรนะครับสิบเมตรมีสองม้วนนะครับเปิดราคานะครับ สิบเมตรมีสองม้วนตัวนี้เปิดราคา เท่าไหร่ดีเนาะราคาแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะครับผม ตัวนี้นะครับผมอ่ะของใหม่นะครับ เมตรหนึ่งนะครับเมตรประมาณ เกือบร้อยนะครับเมตรละเมตรหนึ่งเกือบร้อยนะครับตัวนี้อ่ะตัวนี้ม้วนละสิบเมตรนะครับยี่สิบเมตร อ่าผมแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันนะผมกองนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะสิบเมตรสองม้วนนะครับผมหกร้อยบาทเป็นทองแดงแท้นะครับผมอ่ะเป็นสายเมืองนอกนะครับทองแดงแท้นะครับผมนี่ครับสิบเมตรสองม้วนนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสิบเมตรหกม้วน อ่าสิบเมตรสองม้วนหกร้อยบาทนะครับผมท่านไหนรับเด้อครับผมเอาไปเปรียบเทียบกับสาย วี ซี ที ที่บ้านดูครับผมเสียงแตกต่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็อ่ะมาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นยี่ห้อไดนาคอมนะครับเป็นยี่ห้อไดนาคอมนะครับเป็นทองแดงแท้เหมือนกันนะครับผมน้ำหนักเบานะครับตัวนี้อ่ะเป็นสายทองแดงแท้ๆนะครับเป็นสายลำโพง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ อ่าเป็นสายเบอร์เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับผมเป็น สิบหกนะครับ เอ ดับเบิลยู จี นะครับสิบหก เอ ดับเบิลยู จี ตัวบนเป็นสิบแปดนะครับสิบแปด เอ ดับเบิลยู จี เด้อครับผมตัวนี้ยี่ห้อไดนาคอมนะครับตัวนี้สิบแปดเมตรนะครับส่วนตัวนี้สิบสองเมตรนะครับผมอ่ะผมอันนี้เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับขนาดเดียวกันผมขอขายรวมดีกว่าครับอ่ะขายรวมตัวนี้สองตัวนะครับผมอ่าซับสองม้วนนี้นะครับผม ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับสองม้วนนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านไหนหาสายทองแดงแท้นะครับซื้อใหม่แพงนะครับตัวนี้ครับ ครับ เมตรหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตกตกประมาณตกอยู่ สามสิบเมตรนะครับสามสิบเมตร สามสิบเมตรพันเดียวนี่ถูกมากนะครับผมอ่ะหนึ่งพันบาทนะครับพร้อมจะส่งอ่ะท่านไหนรับเด้อตัวนี้ครับหนึ่งพันบาทพร้อมจะส่งครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับความยาวม้วนละสิบห้าเมตรนะครับมีสามม้วนอ่ะตัวนี้แยกครับตัวนี้แยกก็ได้ครับท่านไหนอยากแยกเด้อม้วนละสิบห้าเมตรนะครับ มีสามม้วนนะครับม้วนละสิบห้าเมตรมีสามม้วนนะครับม้วนละหกร้อยบาทนะครับม้วนละหกร้อยบาทนี่ครับ ม้วนละหกร้อยบาทนะครับเป็นทองแดงแท้นะครับผมท่านไหนอ่ะอยากได้คุณภาพเสียงที่เหนือชั้นนะครับตัวนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับผม อ่ะม้วนละหกร้อยบาทนะครับส่วนตัวนี้สิบเมตรนะครับสิบเมตรสองม้วนนะครับหกร้อยบาทเหมือนกันอ่ะอยากได้แบบไหนนะครับผมอยากได้เป็นสิบห้าเมตรก็ม้วนละหกร้อยนะครับอ่ะตัวนี้สองม้วนหกร้อยนะครับผมตัวนี้คุ้มๆนะครับอ่ะท่านไหนหาอยู่ด้วยครับเป็นสายทองแดงแท้นะครับผม อ่ะตัวนี้เอามาแบ่งปันนะครับผมพอดีผมเก็บไว้เยอะแล้วนะครับผม <laughs> เอามาแบ่งปันกันนะครับผมตัวนี้ครับผมซื้อใหม่บอกเลยว่า ราคาเกินเกินเท่าตัวนะครับผมตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้เมตรหนึ่งนะครับ น่าจะร้อยกว่าบาทนะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นสายนะครับยี่ห้อเบนเดนนะครับ ยี่ห้อเบนเดนนะครับตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นแบรนด์เยอรมนีหรือว่าเป็นแบรนด์ ยู เอส เอ นะครับผมอ่ะครับไม่ไม่เยอรมนีก็ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้นะครับเป็นทองแดงแท้นะครับทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับม้วนละหกร้อยนะครับอ่ะราคานี้หายไม่ได้หรอกครับสิบห้าเมตรนะครับม้วนละหกร้อยบาทนะครับอ่ะตัวนี้ สองม้วนนะครับม้วนละสิบเมตรสองม้วนนะครับ หกร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ยี่ห้อไดนาคอมนะครับผม อ่า ตัวตัวนี้สิบแปดนะครับผมส่วนตัวนี้สิบสองนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทนะครับท่านไหนหาสายอยู่นะครับไม่ควรพลาดเด้อครับผมราคานี้หาไม่มีแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูตู้กันบ้างนะครับ ตู้เหลือตัวไหนบ้างนะครับ ครับผมสินค้านะครับ ครับผมที่อยู่ในช่องดีทองจีนะครับผมรบกวนมาดูคลิปนี้นะครับว่ามีตัวไหนเหลือบ้างนะครับผมผมต่อไม่ไหวจริงๆนะครับผม <laughs> ครับผมนี่ครับตู้นะครับผมสิบห้านิ้วนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับเป็นดอก P ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะกลางเป็น P แหลมก็เป็น P นะครับผมนี่ครับสภาพเดิมๆใหม่เอี่ยมนะครับเป็นตู้ตลาดนะครับผมไม้อัด particle นะครับไม้อัด particle พ่นสีระเบิดนะครับผมมีหูจับเหล็กอย่างดีนะครับตัวนี้นี่ครับมุมพลาสติกนะครับผมอ่ะรับเองนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมส่วนค่าส่งโทรมาสอบถามได้ครับเพราะว่าใบค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยวผมขอถามคนส่ง เพื่อความชัวร์ดีกว่านะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วตัวนี้เป็นตู้ตลาดเช่นเดียวกันนะครับเป็นไม้อัด particle นะครับผมดอกเป็นดอกกิฟนะครับหนึ่งแปดเก้าเก้านะครับแม่เหล็กสองชั้นโครงปั๊มนะครับดอกเป็นดอกเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะมีทั้งหมดสองใบนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมค่าส่งตัวนี้น่าจะเกินนะครับผมขอแนะนำให้มารับเองที่ร้านนะครับผมครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองที่ร้านนะครับเพราะว่าขนาดมันเกินนะครับ นี่ครับผมคู่อ่าใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมต่อไปนะครับเป็นตัวล่างนะครับตัวล่างเป็น J-Bin ครับตัวนี้เป็นสูตรเต็มนะครับผมหกสอง หกสอง แปดสิบนะครับ หกสองแปดแปดสิบแล้วก็หกสองนะครับตัวนี้เป็น J-Bin นะครับ J-Bin สูตรเต็มเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้แนะนำให้รับเองนะครับเพราะว่าขนาดเกินนะครับตามขนส่งแล้วต้องไปรับเองที่ ดี ซี นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับรับเองนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับตู้ ผีกระแทกหลังนะครับของอาจารย์โชคชาลีนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองใบนะครับผม เมื่อวานจัดโปรไปคลิปของอาจารย์ลีทองจีนะครับวันนี้ จัดโปรที่นี่ต่อนะครับผม คู่นี้ครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับของอาจารย์โชคชาลีนะครับคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับ J-Bin เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัด เอ็ม ดี เอส นะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กสีระเบิดนะครับ นี่ครับขอบเหล็กสีระเบิดนะครับเป็นแต่เป็นไม้อัด เอ็ม ดี เอส นะครับครับดอกเป็นดอกยูโรนะครับดอกยูโรนะครับสภาพใหม่เยี่ยมนะครับผมอ่ะมีทั้งหมดสองใบนะครับผมมีล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ขอขอแนะนำให้ท่านที่สะดวกมารับเองดีกว่านะครับเนาะนี่ครับผมหรือว่าท่านไหนจะส่งก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมถ้ารับเงื่อนไขได้ก็ไม่มีปัญหาครับสามารถจะส่งให้ได้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเป็น rack นะครับผมตัวนี้นะครับผม rack สิบ ยู นะครับผม สิบ ยู ลึก สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบ ยู ลึก สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมใส่เครื่องปรุงเด้อตัวนี้นะครับเป็น rack สีดำนะครับของ rack เอ็น ที เอส นะครับผม สิบ ยู นะครับลึก สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบ ยู ลึก สิบเอ็ด นิ้วนะครับนี่ครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับต่อไปตัวล่างนะครับตัวล่างเป็น rack สี่ ยู นะครับมีสองตัวเด้อ rack สี่ ยู ลึกสิบเก้านิ้วนะครับ สี่ ยู ลึกสิบเก้านิ้วนะครับตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นตู้ เทอร์โบนะครับตู้เทอร์โบของค่ายนะครับ D Audio นะครับมีทั้งหมดสองใบเด้อครับตัวนี้นี่ครับ นี่ครับเป็นหูจับเหล็กนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมด้านหลัง นะครับผมด้านหลังเป็นเพจอ่าด้านหลังเป็น Speakon นะครับเป็น Speakon เห็นไหมเนาะนี่ ครับด้านหลังเป็น Speakon นะครับสีระเบิดนะครับสภาพ อ่ะถือว่าสภาพดีอยู่นะครับตัวนี้เป็นดอกนะครับดอกเป็นดอกบูมนะครับดอกบูมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าอ่ะเป็นดอกลักษณะแบบไหนนะครับตัวนี้ใบละนะครับผมพร้อมใช้นะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหรือท่านไหนต้องการแยกก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับว่า แยกแล้วไปเท่าไหร่ครับตัวนี้เป็น สิบแปด นิ้วนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับผมของค่าย D Audio นะครับ ครับผมใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้รับเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นตู้เปล่านะครับตู้เปล่าสิบสองนิ้วนะครับตู้เปล่าสิบสองนิ้วของค่าย D Audio นะครับมีสองใบเด้อตัวนี้นี่ครับผมด้านล่างนะครับผม มีเบ้าเสียบนะครับมีเบ้าเสียบให้นะครับใช้ทำเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับผมอ่ะด้านบนมีหูจับเหล็กนะครับผมนี่ครับ แต่ตัวนี้ไม่มีชุดแขวนมาให้นะครับผมสามารถใส่แหลมตองแปดนะครับหรือว่าจะเป็นปากนะครับตัวนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะเจ็ดคูณเจ็ดนะครับเจ็ดคูณเจ็ด หกคูณหกน่าจะได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ หรือว่าจะใส่เป็นแหลมตองแปดตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพสีสวยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผม เปิดราคาเท่าไหร่ดีเนาะพี่น้อง ครับ ตัวนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผม คู่นี้นะครับผมคู่นี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมผมช่วยค่าส่งหนึ่งใบนะครับ อ่าครับผมอีกหนึ่งใบท่านรอค่าส่งเองนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ คู่นี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนมารับเอง สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับคู่นี้เด้อนี่ครับงานโรงงานสวยๆนะครับผมครับด้านหลังเป็นเพจใหญ่นะครับเป็นเพจใหญ่นี่ครับ ครับงานมาตรฐานเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับท่านไหนหาอยู่นะครับไปใช้นะครับสองใบนี้นะครับคุ้มๆนะครับผม ครับท่านที่มารับเองนะครับคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับท่านไหนให้ส่งผมช่วยค่าส่งหนึ่งใบนะครับผม อ่าเป็นคู่ละนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับเข้ามานะครับประมาณนี้นะครับ มีสินค้าเหลืออยู่นะครับไม่ใช่เข้ามาเนาะครับผมเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผมท่านไหนขาดเหลือตัวไหนนะครับหรือว่าสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ครับผมก็ก่อนจากไปนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ